สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ทุก ชนิดทุกแนวทางนะ เป็นแค่วิเคราะห์ ตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับเช้า หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด หรือจะจับ หกศูนย์ หกเก้า หกเจ็ด ก็ได้นะ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเก้า หรือจะจับ หกเก้า เจ็ดศูนย์ หกเจ็ด กับเก้าศูนย์ หกศูนย์ กับเจ็ดเก้า ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า หกแปดสอง ศูนย์แปดสอง หกแปดศูนย์ ห้าเก้าสาม จับคู่ก็หกแปดแปดหก ห้าเก้าเก้าห้า แปดเก้าเก้าแปด ห้าหกหกห้า เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นเอานะคะนี่ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะ หกกับเก้ามาเหมือนกันต่างกัน เจ็ดกับศูนย์ ห้ากับแปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ